สวัสดีครับวันนี้มารีวิวของเล่นนะครับ อันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับเจ้าวัวนะครับ เจ้าวัวไม่มีฐานนะครับ เจ้าควายก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ มันไอตัวนี้มันชอบวิ่งถอยหลังนะครับมันดื้อนะครับ นี่อันนี้ก็คือเจ้าม้านะครับนี่เป็นสีขาวถ้าเป็นแบบเดียวแบบที่เราจะมารีวิวนะครับ นี่ สีขาวเปิดสวิตช์ตรงนี้ นะ ดู นี่ นะ อ่ะ อันนี้ก็คือเจ้าช้าง เอ้ยเจ้าช้าง ช้างมันซน นี่เจ้าหมา อ้าวเจ้าหมาไม่มีฐาน นี่เจ้าไดโนเสาร์ กินเนื้อนะครับแล้วก็นี่เจ้า สายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ ถ้ารู้ช่วยบอกทีนะครับ นะ ทีนี้เรามาดูเจ้านี่ดีกว่าที่เราจะรีวิวกัน ออกมา เอาหัวหลุดเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ตัวละ100 บาทนะ กล่องเป็นอย่างนี้ พร้อมวิ่งกันหรือยัง มาวิ่งพร้อมม้าตัวนี้หน่อย เอามาวิ่งแข่งกันหน่อย โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับ